มาแล้ว Apple Watch Series 10 มีอะไรใหม่ เหมาะกับใคร ราคาเท่าไหร่ ควรจะซื้อหรือเปล่า Series 10 จะมีตัวเรือนที่บางที่สุดเท่าที่เคยมีมาค่ะ หน้าจอ Always on Display แบบใหม่ค่ะ เปลี่ยนมาเป็น 1 Hz เท่านั้นค่ะ Apple Watch Series 10 ชาร์จได้เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยค่ะ เป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ สามารถช่วยชีวิตคนคนหนึ่งได้อย่างเนิ่นๆเลยนะคะ เราไปเริ่มกันที่หน้าตารูปลักษณ์ของ Apple Watch รุ่นใหม่นี้กันเลยค่ะ Apple Watch Series 10 รุ่นนี้นะคะ มีตัวเรือนให้เลือก 2 แบบด้วยกันค่ะ นั่นก็คืออลูมิเนียมแล้วก็ไทเทเนียมนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยไม่ใช้ stainless steel แล้วทำให้น้ำหนักเบาขึ้นด้วยค่ะ แบบอลูมิเนียมจะมาพร้อมกับสี Rose Gold สีเงินและสีใหม่นั่นก็คือสีดำ Jet Black นะคะ ซึ่งเคยมีใน iPhone 7 แล้วนะคะ แล้วก็ได้กลับมาอีกครั้งใน Apple Watch รุ่นนี้แบบไทเทเนียมนะคะก็จะมีสีธรรมชาติ สีทอง และสีเทา slate ซึ่งของเรานะคะก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมสี rose gold ค่ะ เราไปดูกันต่อดีกว่าค่ะว่ามีอะไรใหม่บ้างในรุ่นนี้ และนี่คือ 10 สิ่งใหม่ของ Apple Watch Series 10 ค่ะ เรื่องแรกค่ะ นั่นก็คือดีไซน์ค่ะ เขาบอกว่า Series 10 นะคะ จะมีตัวเรือนที่บางที่สุดเท่าที่เคยมีมาค่ะ เมื่อเทียบกับ Series 9 นะคะ จะบางลงเกือบ 10% เลยค่ะ แล้วก็ตัวเรือนข้างหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ยกับด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีความกลมกลืนเหมือนเป็นชิ้นเดียวกันมากขึ้นด้วยเมื่อเทียบกับ Series 9 นะคะ มันก็จะแบบข้างหลัง ก็จะเป็นเหมือนฝาคนละอันกันและมีหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดใน Apple Watch ทุกรุ่นเลยนะคะ ซึ่งใหญ่ขึ้น 1 มิลลิเมตร และก็มี 2 ขนาดให้เลือกค่ะ นั่นก็คือ 42 มิลลิเมตร แล้วก็ 46 มิลลิเมตรค่ะ ถ้าให้เทียบความใหญ่นะคะ ก็จะใหญ่กว่า Series 9 แต่ว่าก็ยังเล็กกว่า Ultra 2 ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นขนาด 42 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ Series 9 อันนี้นะคะ เป็นขนาด 41 มิลลิเมตร ก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดนึง 1 มิลลิเมตรค่ะและที่พิเศษขึ้นก็คือดีไซน์ใหม่นี้นะคะ มีมุมมองด้านข้างที่กว้างขึ้นด้วย พอหน้าจอกว้างขึ้นเนี่ยก็จะสามารถแสดงผลหรือว่าข้อมูลได้มากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่ง Apple นะคะเขาก็ได้บอกใน Keynote ของเขาเลยค่ะว่าการ redesign ครั้งนี้นะคะ เป็นการ redesign ครั้งสำคัญเลยค่ะ ซึ่งก็อดสงสัยไม่ได้นะคะว่าหน้าตาของ Apple Watch เนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้ไปอีกหลายปีเลยค่ะรุ่นใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยก็อาจจะเป็นการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆขึ้นมาแทนนะคะ เราต้องมารอติดตามกันค่ะ อย่างที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือหน้าจอ Always on display แบบใหม่ค่ะ จากเดิมนะคะ รุ่นเดิมเป็น 10 Hz นะคะ เปลี่ยนมาเป็น 1 Hz เท่านั้นค่ะ ทำให้เราสามารถที่จะมี refresh rate นะคะ จาก 1 นาทีเหลือเพียง 1 วินาทีเท่านั้นค่ะทำให้เราไม่ต้องยกนาฬิกาขึ้นมาดูอีกต่อไปค่ะ แค่เหลือบมอง watch ของเราก็จะเห็นความเคลื่อนไหวแบบระดับวินาทีแล้วค่ะ และยิ่งใช้กับหน้าปัดนาฬิกาแบบใหม่นะคะ เช่นแบบ Flux ที่จะเปลี่ยนสีทีละนิดทีละนิดทุกวินาที หรือว่าแบบสะท้อนแสงที่จะหักเหแสงตามองศาข้อมือของเราแล้วก็จะยิ่งเห็นฟีเจอร์นี้ได้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ อย่างที่ 3 นะคะ นั่นก็คือความสว่างจากด้านข้างที่สูงขึ้นค่ะ ด้วยความที่ดีไซน์ใหม่นี้นะคะ เขามีมุมมองด้านข้างที่กว้างขึ้น เขาก็เลยให้ความสว่างสูงสุดด้านข้างมาเพิ่มอีก 40% ค่ะ เมื่อเทียบกับรุ่น Series 9 แล้วก็ Ultra 2 ค่ะ แต่ว่าความสว่างสูงสุดนะคะ ก็ยังคงเป็น 2,000 นิตเหมือนเดิม เหมือน Series 9 เลย เพิ่มเติมที่มองจากด้านข้างแล้วสว่างขึ้นเท่านั้นเองค่ะ อย่างที่ 4 นะคะ นั่นก็คือลำโพงรูปแบบใหม่ค่ะ ซึ่ง Series 10 นี้นะคะ เขาจะมีลำโพงแบบ Ultra 2 เลยค่ะ ซึ่งต่างจาก Series 9 นะคะ ที่ลำโพงเนี่ยเป็นขีดแบบนี้ ส่วน Series 10 ค่ะ ลำโพงจะเป็นรูๆแบบนี้ค่ะ ทำให้มีเสียงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดังมากขึ้นด้วย จะใช้ฟังเพลง ฟังพอดแคสต์ หรือว่ารับโทรศัพท์เนี่ย ก็จะทำให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ชีสคิดว่าคงไม่ค่อยมีใครใช้ลำโพงจาก Watch สักเท่าไหร่หรอกนะคะ เพราะว่าเราคงไม่ค่อยออกกำลังกาย แล้วก็เปิดเพลงไปด้วยนะคะ จะได้ใช้จริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่ารับโทรศัพท์ตอนที่โทรศัพท์ไม่อยู่กับตัวมากกว่าค่ะ แต่โดยรวมแล้วชีสก็ว่าน่าจะใช้ฟีเจอร์นี้น้อยพอสมควรเลย ซึ่งถ้าเทียบกับ Ultra 2 นะคะ ลำโพงของ Ultra 2 เนี่ยเขามีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนค่ะ นั่นก็คือเอาไว้เปิดไซเรนขอความช่วยเหลือ ก็เลยต้องมีเดซิเบลที่ดังขึ้นด้วยนะคะ แต่รุ่นนี้ค่ะเขาไม่มีฟีเจอร์ไซเรนนะคะ เลยได้ใช้เป็นแค่ลำโพงปกติเท่านั้นเองค่ะ อย่างที่ 5 ค่ะ นั่นก็คือชิปใหม่ค่ะ Apple Watch Series 10 นี้นะคะ มากับชิปใหม่ที่มีชื่อว่า ชิป S10 ค่ะ ซึ่ง Series 9 กับ Ultra 2 นะคะ ยังเป็น S9 อยู่เลยค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้เห็นความแตกต่างด้านความเร็วหรือว่าอะไรอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เลยคิดว่าชิปใหม่นี้นะคะ อาจจะมีขนาดที่เล็กลงเบาลง แล้วก็ประมวลผลได้เร็วยิ่งขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ และด้วยชิปตัวใหม่นี้ค่ะทำให้ Apple Watch Series 10 มี AI feature สำหรับไมโครโฟนใหม่ด้วยค่ะ เรียกว่า Voice Isolation มีความสามารถในการแยกเสียงพูดออกจากเสียง background ได้ เวลาที่เรารับโทรศัพท์ผ่าน Apple Watch ก็จะทำให้ผู้สนทนาได้ยินเสียงเราชัดเจนมากยิ่งขึ้น แม้ว่าเราจะอยู่ท่ามกลางเสียงรบกวนภายนอกก็ตาม ซึ่งฟีเจอร์นี้ไม่มีใน Series 9 นะคะ อย่างที่ 6 ค่ะ นั่นก็คือชาร์จได้เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยค่ะ Apple Watch Series 10 นี้นะคะ สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 80% ได้ภายใน 30 นาที แล้วก็ชาร์จเพียง 15 นาทีนะคะ ใช้งานต่อเนื่องได้ 8 ชั่วโมงค่ะ เมื่อเทียบกับ Series 9 นะคะ ชาร์จ 0 ถึง 80% ได้เนี่ยต้องใช้ 45 นาทีเลยค่ะ เรียกได้ว่า Fast Charge ของรุ่นนี้นะคะมาวิน อย่างที่ 7 นะคะ นั่นก็คือเซ็นเซอร์ตัวใหม่ค่ะ เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้วัดอุณหภูมิของน้ำค่ะ ซึ่งชีก็ยังนึกไม่ออกนะคะ ว่าจะใช้ฟีเจอร์นี้เซ็นเซอร์นี้ตอนไหน ซึ่งอาจจะเหมาะกับคนที่ชอบเล่นกีฬาทางน้ำมากกว่าค่ะ อย่างที่ 8 และ 9 นะคะ นั่นก็คือ 2 สิ่งใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ นั่นก็คือ 2 แอปใหม่นั่นเองค่ะแอปแรกนะคะก็คือแอป Depth ค่ะ ที่ใช้วัดความลึกได้ 6 เมตร ซึ่งใช้วัดความลึกได้นะคะ แต่ก็ยังลึกไม่เท่ากับรุ่นของ Ultra ที่วัดได้ถึง 40 เมตรไปเลยค่ะ และแอปที่ 2 นะคะ นั่นก็คือ Oceanic Plus ค่ะ ที่เหมาะมากๆกับผู้ชื่นชอบการดำน้ำนะคะ ก็จะได้เห็น detail รายละเอียดความลึกอุณหภูมิของน้ำ แล้วก็ session การดำน้ำของทริปนั้นๆได้เลยค่ะ อย่างที่ 10 นะคะ นั่นก็คือฟีเจอร์การตรวจจับการหยุดหายใจขณะนอนหลับค่ะ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ สามารถช่วยชีวิตคนคนหนึ่งได้อย่างเนิ่นๆเลยนะคะ เพราะว่า Apple Watch นะคะ จะทำการตรวจจับ pattern การหายใจขณะนอนหลับของเรานะคะ และถ้าตรวจพบว่ามีความเสี่ยงที่จะหยุดหายใจขณะนอนหลับ ก็จะมีการแจ้งเตือน เราก็สามารถไปรักษาได้ทันท่วงทีค่ะ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะจะรองรับเฉพาะ Series 10 Series 9 แล้วก็ Ultra 2 เท่านั้นค่ะ ซึ่งข้อเสียของรุ่น Series 10 นี้ก็มีนะคะ นั่นก็คือแบตเตอรี่ของรุ่นนี้ยังใช้งานได้นานสูงสุดแค่ 18 ชั่วโมงเหมือนเดิมค่ะ ในขณะที่ Ultra 2 นะคะ ใช้ได้นานสูงสุด 36 ชั่วโมง ซึ่งถ้าเขาอุตส่าห์มีฟีเจอร์ตรวจจับการหยุดหายใจขณะนอนหลับมาให้ด้วยแล้ว แต่ว่าถ้าจะใส่ทั้งวันแล้วก็ใส่นอนด้วยเนี่ย จะต้องมีการ manage เวลาการชาร์จให้ดีๆเลยค่ะ อาจจะต้องไปชาร์จตอนอาบน้ำอะไรอย่างนี้ แต่ด้วยเหตุนี้ละมั้งคะที่เขาให้ fast charge กับรุ่นนี้มาด้วย ซึ่งก็เข้าใจได้นะคะว่ามันมีเซ็นเซอร์มากมายที่จะต้องตรวจจับด้านสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุที่ต้องใช้การวัดค่าตลอดเวลา ทั้งวัดค่าหัวใจ วัดค่าออกซิเจน วัดการหายใจ วัดความเคลื่อนไหว ซึ่งมันน่าจะกินแบตเยอะนะคะ มันจะดีมากๆเลยค่ะ ถ้าทำได้ทั้งหมดนี้ แต่แบตอยู่ได้นานกว่านี้ โดยที่เราไม่ต้องชาร์จระหว่างวันค่ะ และแน่นอนว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับ watchOS ใหม่นะคะ นั่นก็คือ watchOS 11 ค่ะ ที่มีฟีเจอร์แล้วก็แอปพลิเคชันใหม่ๆ มาให้ใช้งาน อย่างเช่นแอป Vitals ที่ใช้แสดงข้อมูลสุขภาพขณะที่เรานอนได้อย่างละเอียด ทั้งอัตราการเต้นของหัวใจ การหายใจและระดับออกซิเจน หน้าปัดนาฬิกาแบบใหม่ 3 แบบ คือแบบรูปภาพ แบบ Flux และแบบสะท้อนแสง แอปแปลภาษาที่สามารถใช้แปลแบบออฟไลน์ผ่าน Apple Watch ได้เลย หรือแอป Tides ที่แสดงข้อมูลการคาดคะเนน้ำขึ้นน้ำลง ซึ่ง watchOS 11 นี้นะคะ รองรับเฉพาะ Apple Watch Series 6 ขึ้นไป Ultra 1 และ 2 แล้วก็รุ่น SE 2 เท่านั้นค่ะ มาดูราคาของ Apple Watch Series 10 กันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวเรือนอลูมิเนียมแบบ GPS เริ่มต้นที่ 14,900 บาท ส่วนแบบ GPS และ Cellular เริ่มต้นที่ 18,900 บาท ส่วนตัวเรือนแบบไทเทเนียมนะคะ ก็จะมีแบบเดียวให้เลือกค่ะ นั่นก็คือ GPS และ Cellular เริ่มต้นที่ 25,900 บาท สรุปว่าซื้อ Apple Watch Series 10 ดีไหม ถ้าเทียบ Apple Watch Series 10 กับ Ultra 2 นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่บุกลุยๆ แล้วก็ชอบความทนทาน ชอบแบตเตอรี่ที่ยาวนาน รวมถึงโอเคกับน้ำหนักที่หนักแล้วก็ขนาดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ชอบดำน้ำอะไรพวกนี้เนี่ย Ultra 2 เนี่ยก็ยังจะตอบโจทย์มากกว่าอยู่ดีค่ะ แต่ว่าก็มาพร้อมกับราคาที่สูงขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้งานทั่วไปอยากได้จอที่ใหญ่ขึ้น อยากได้เครื่องที่บางลง แล้วก็อยากได้การดูแลสุขภาพที่ดีขึ้นเนี่ย รุ่น Series 10 เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ แต่สำหรับการเทียบระหว่าง Series 10 กับ Series 9 นะคะ ถ้าใครใช้ Series 9 อยู่แล้วเนี่ย ชีสก็ว่ามันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นน่ะ ก็คงอาจจะยังไม่ต้องอัปเดตก็ได้ค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ใช้ Apple Watch Series 6 ลงไปนะคะ แล้วก็อยากได้เครื่องที่ดีไซน์ใหม่ อยากได้ฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ย ก็อาจจะพิจารณาเปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้ Series 10 จะได้ใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆได้เยอะเลยนะคะ แต่ถ้าจะให้เหมาะกับเราสุดๆเนี่ย ก็แนะนำให้ไปลองที่ช็อปเลยค่ะ จะได้รู้น้ำหนักแล้วก็ดีไซน์ที่เราชอบ รวมถึงได้ทดลองฟีเจอร์ด้วยว่าเหมาะกับเราหรือเปล่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ Apple Watch Series 10 รุ่นนี้ มีใครชอบดีไซน์ใหม่กันบ้าง หรือว่าชอบฟีเจอร์ไหน ก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ